สวัสดีตอนเย็นครับผมสองร้อยห้าสิบเอ็ดวันแล้ว มาเก็บไข่กันดีกว่าครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า โอเคครับผม วันนี้ได้แปดสิบห้าฟองครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ